นี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับนะ BTC ของเราวันนี้น่าจะปิดตัวแท่งเขียวนะเหนือที่2น่าจะเหนือที่ 20,000 นะครับเนาะ BTC เนาะ สำหรับวันนี้นะน่าจะยิง 20,000 ได้นะตอนนี้ ส่วนเมื่อคืนนะครับผมให้ไปนะ ก่อนนอน ตรงนี้เลย เมื่อวาน ส่วนเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะนี่8 โมงเมื่อวานนะนี่แนวนี้นะครับ ไม่หลุดนี้นะครับ ไม่หลุดนี้2แนวนะ retest ที่ 19250 ไม่หลุดก็พิจารณา L นะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ19150 ไม่หลุดแล้วก็พิจารณา L นะครับเนาะก็เป็นไปตามคาดนะครับเห็นไหม เมื่อวานนะครับนี่ มันไม่หลุดนะครับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหม19230นะครับมันไม่หลุดนะครับนะ ยังไม่หลุด250นะมันขึ้นไปปิดเหนือ250นะครับนี่แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับเนาะสำหรับ BTC นะครับนะ แล้วอีกขาหนึ่งที่ผมให้ไว้ตอนไหน ตอนนี้เลยนี่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบเก้านะครับนี่ BTC ที่ 24,000 ไม่ผ่าน short ลงมานะ200 200 จุดแล้วขายก่อนนะครับเนาะเรามาดูกันว่ามันเป็นไงครับนี่ตีหนึ่ง นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหม ตีสองนะครับนี่ตีสองขึ้นมา retest ที่ 24,000 อีกทีหนึ่งไม่ผ่านลงนะครับเห็นไหม นี่ตอนนี้กำลังย่อตัวนะถ้ามัน sideway ออกข้างแล้วมันยืน 20,000 ได้อีกก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับหรืออีกแนวหนึ่งก็คือ 18,900 นะไม่หลุดนะลงมา retest ปุ๊บตรงนี้ sideway sideway ออกข้าง เป็นการพักตัวก็ขึ้นต่อนะครับเนาะสำหรับ BTC ก็ประมาณนี้นะฮะเนาะถ้าใครจะเข้าก็มาเข้าตรงแนวรับนี่2แนวนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ หรืออีกแนวหนึ่งก็คือแนวเส้น EMA 50ถ้ามันย่อมาแรงนะประมาณ 19,600 นะ สามแนวแล้ว แนว 20,000 19,800 แล้วก็ 19,600 นะถ้ามันไม่หลุดนะยืนตรงนี้ได้ จะเป็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับสำหรับ BTC เนาะ ในส่วน BTC นะตอนนี้แรงซื้อเข้ามาละ ปิดทะลุละทะลุละแต่ยังไม่ทะลุจริงนะเพราะว่ายังมีแนวตรงนี้เนี่ย 24,000 ต้องผ่านให้ได้นะฮะ24,000 ต้องกลับขึ้นมายืนให้ได้นะ แล้วยังมี EMA 100 อีกตรงนี้ 21,000 อีกนะ แต่ตอนนี้ต้องยืน 24,000 ให้ได้ก่อนเพื่อไปต่อนะเนาะ สำหรับ BTC นะครับประมาณนี้นะครับเนาะส่วนดอลลาร์ที่ผมบอกไว้ ส่วนดอลลาร์ที่ผมบอกไว้ก็คือมันอาจจะวิ่งใน channel นี้แล้วก็รอเลือกทางว่าจะขึ้นหรือลงนะปรากฏว่าตอนนี้มันปิด ตกลงมาละ ต้องมาดูว่ามันจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะสำหรับดอลลาร์ตรงนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ทำ low นะ ตอนนี้ก็อยู่ในโซน oversold แล้วอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปก็ได้อย่างนี้ก็ได้ สำหรับดอลลาร์นะก็ระวังด้วยถ้ามันกลับขึ้นไป BTC เราก็อาจจะ ร่วงกลับมาที่เดิมก็ได้ครับนะสำหรับ BTC นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะใครที่อยากเข้ากลุ่มสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ